แต่เดี๋ยวเราไปดูที่เว็บ Nike ก่อนแล้วนะครับ เว็บ Nike ก็จะมีรองเท้าที่ออกใหม่มานะครับ เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็จะมีรองเท้าที่ลดราคาด้วย แต่ก็ โปรโมชั่นที่เขาปล่อยออกมาตอนนี้ก็จะไม่รู้สึกก็น่าสนใจแต่ก็ อาจจะ เน้นที่เป็นตัวท็อปมากกว่านะครับ ตัวรองก็ราคาก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนมาสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้จากที่ เราเลื่อนให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเค สำหรับยี่ห้อแรกที่เราจะ แนะนำวันนี้นะครับ ก็เป็น Mercurial Vapor 13 Pro ครับ แต่อันนี้เขายังไม่ลดราคานะครับ อันนี้เป็นตัวรองของ Mercurial Vapor 13 ครับ ซึ่ง ถามว่าตัวนี้ผมมีอยู่คู่หนึ่งแต่เป็นสีของเนมาครับ เหมือนลายที่เพื่อนๆเคยเห็นอยู่ในคลิปบ่อยๆครับ สีนี้ก็ เพิ่งออกใหม่มา แน่นอนเขายังไม่ลดว่าเขายังไม่ลดราคาอยู่แน่นอนครับ แต่รุ่นอื่นสีอื่นเนี่ยตอนนี้ลดราคามีไหมมีครับ แต่ไม่ใช่เว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์ ที่เห็นนะครับ ก็จะมีอาลีหรือว่าใน Facebook เพจอื่นๆเนี่ยก็จะเอาตัวเนี้ย ที่ไม่ใช่สีนี้นะครับ มาลดราคาก็อาจจะเหลือประมาณ ตอนนี้ 5,000 ใช่ไหมมันน่าจะเหลือถ้าลด 30% มันน่าจะเหลือประมาณ 3,900 ประมาณนี้ครับ 3,900 3,800 ประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆไปลองหาดูในตาม Facebook ครับแล้วก็ลอง Nike Mercurial Vapor 13 Pro นะครับ แนะนำว่า ข้างหลังเนี่ยต้องเขียนว่า Pro นะครับ Vapor 13 Pro ครับ ทรงมันจะเป็นอย่างนี้ครับ แต่สีมันจะไม่ใช่สีนี้นะครับ ทรงมันจะแบบว่า เป็นงอนๆขึ้นมานิดนึงคล้ายๆหุ้มข้อแต่มันหุ้มข้อจะไม่สูงเหมือนรุ่น Superfly ครับ อันเนี้ย ก็ให้สังเกตดีๆ เวลาเราซื้อตามเว็บไซต์นะครับ แล้วก็สังเกตง่ายๆคือมันจะมีคำว่า Pro นะครับ แล้วก็ ตัวทรงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ราคาก็ อยู่ที่ประมาณ ถ้าลดราคานะครับ อันนี้มันราคาเต็ม 5,000 นะครับ ราคาลดมันก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 3,500 ถึง 3,900 อะไรอย่างเงี้ย น่าจะตอนนี้ที่เขาเซลล์ขายน่าจะไม่เกิน 4,000 นะครับ เพื่อนๆลองไป หาดูนะครับ ส่วนแบบหุ้มข้อแบบ Superfly เนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะมีใครเอามาขายหรือเปล่านะเพราะผมดูตามเว็บไซต์อื่นๆเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ที่เป็น Vapor เอ้ยที่เป็น Mercurial Superfly รุ่น Pro นะครับ หายาก Superfly Pro เนี่ยค่อนข้างที่จะมีบางเว็บไซต์เอามามีบางเพจเอามาขาย แต่ก็จะไม่ ได้อยู่ใน main ของเว็บไซต์ใหญ่ๆที่ขายรองเท้าฟุตบอลนะครับ อันนี้ที่ผมสังเกตดูนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนที่ใส่ Mercurial ได้นะครับ คนที่เท้าไม่บานแล้วก็คนที่ มีหน้าเท้าที่แคบหน่อยนะครับ ที่ใส่ Mercurial แล้วเข้ากับตัวเองนะครับ ก็ ลองไปดูรุ่น Pro ครับ รุ่นรองครับ เพราะว่ารุ่นนี้ ก็คือใส่ซ้อมได้ ใส่แข่งได้ แล้วก็มีผิวพื้นผิวเนี่ยที่มีความ กระชับแน่นพอสมควรครับ แต่จะไม่นุ่มเท่าตัวท็อปนะครับ อันนี้ก็บอกไปก่อน แล้วก็ชุดพื้นปุ่มเนี่ยก็จะเป็นแบบที่ขายกันจะเป็นปุ่ม FG อย่างเดียว ปุ่ม AG ก็จะหายากหน่อย นานๆทีจะมีคนเอาเข้ารุ่นโปรที่เป็นปุ่ม AG มาขาย ซึ่ง ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใส่ปุ่ม AG นะครับ ผมไม่ได้ใส่รุ่น จริงๆผมไม่ได้ใส่ปุ่ม FG สำหรับรุ่นโปรเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ บอกไปก่อน โอเค อันนี้เป็นตัวแรกนะครับ ที่ตอนนี้ที่ลดราคาเสียมาก แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ แนะนำบอกไว้ก่อนว่าเป็นสีอื่น อันนี้เอามาแค่เป็นตัวอย่างเฉยๆว่า อันนี้มันเป็นรุ่นใหม่ แล้วก็ราคามันยังเต็มอยู่นะครับ โอเค หนังแท้ก็จะมีเนี่ยครับโคป้าโกโล 20.2 ครับ ตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็นโคป้า 20.1 ใช่ไหมครับ แต่ตัวรองเนี่ยก็จะเป็นโคป้าโกโล 20.2 ครับ ตัวนี้โอเค อยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเป็นหนังแท้ แต่ไม่ใช่หนังจิงโจ้นะครับ เป็นหนังวัวครับ แล้วก็ ตัว ลิ้นเนี่ยก็จะเป็นพับเก็บขึ้นมาด้านหน้าเพื่อเก็บเชือก ทำให้เราเนี่ยใส่แล้วก็ไม่ต้องกังวลกับเชือกที่มันจะหลุดนะครับ อันนี้ก็โอเค อันนี้ก็สำหรับใคร อันนี้ก็เหมาะสำหรับใคร อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เท้ากว้างนะครับ คนที่เท้าบานอะไรอย่างเงี้ย Adidas Golo 20.2 เนี่ยก็เป็น choice ที่ดีนะครับ แล้วก็ ใส่ซ้อมได้ ใส่แข่งได้เหมือนกัน แล้วก็คุณภาพเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวรองที่มีคุณภาพดีนะครับ แล้วก็ซื้อตอนนี้ก็ราคาเนี่ยขึ้นจากที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณเนี้ย 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,400 2,500 ครับ เว็บไซต์อื่นก็จะมีการลดราคาโปรโมชั่นที่ต่างกันไปนะครับ อาจจะลดมากกว่านี้ หรืออาจจะราคาแพงกว่านี้ก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ แต่เว็บไซต์นี้ผมเอามาเป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าราคานี้มันยังไม่ถูกพอก็อาจจะลองหาเว็บไซต์อื่นก็ได้ อาจจะมีราคาที่ถูกใจมากกว่านี้ครับ แต่ก็ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เท้ากว้าง สายเท้ากว้างแหละ แล้วอยากต้องการรองเท้าหนังแท้ที่แบบว่าใส่แล้วนุ่มใส่แล้วกระชับสบายอะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่คับแน่นจนเกินไปอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ ตอบโจทย์เลยครับ มากันที่หนังแท้อันหนึ่งสำหรับคนที่ชอบหนังแท้นะครับ ก็มีอีกรุ่นหนึ่งซึ่ง เป็นยี่ห้อ อีกรุ่นนึงกัน Tiempo Legend นะครับ Pro โอเค อันนี้ก็ราคาก็นี่ครับ เขาจะลดเหลือประมาณอยู่ 3,500 ครับ Tiempo Legend Pro ก็ถามว่าแตกต่างกับตัวรุ่นท็อปยังไง ก็ Quad Fit มันจะไม่เหมือนรุ่นท็อปครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นแค่หนังตะข่ายมันจะเป็นแค่ผ้าตะข่ายข้างในเฉยๆ มันไม่ใช่ Quad Fit แบบตัวรุ่นท็อปครับ ตัวนี้ สิ่งที่แตกต่างจากตัวรุ่นท็อป แล้วก็ ตัวรุ่นท็อปจะเป็นหนังจิงโจ้ครับ แต่อันนี้จะเป็นหนังวัว ซึ่งความ สัมผัสความนุ่มของตัว เวลา touching กับบอลเนี่ย มันแตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้ว แต่ถามว่าตัวนี้ได้ความพรีเมียมเหมือนกันไหมก็ อาจจะไม่ถึงกับพรีเมียม แต่ก็โอเคใส่กระชับนุ่มสบายครับ แล้วก็ feeling เวลาใส่อะไรเงี้ยก็มีความกระชับพอดีอยู่ครับ แล้วก็พื้นปุ่มเนี่ยก็ พื้นปุ่มก็จะเป็น FG ครับไม่มีพื้นปุ่มหญ้าเอ้ยเดี๋ยว ก็จะไม่มีพื้นปุ่มหญ้าเทียมแล้วตัวนี้ก็ใส่ไปเล่นหญ้าเทียมก็ได้เหมือนกันแต่ต้องระวังนิดหนึ่งว่าหนังมันจะ ไอตัวตรงไอเนี่ย ตรงขอบๆเนี่ยมันจะมีการฉีกขาดได้ถ้าไปเล่นในหญ้าเทียมนะครับ แต่ก็ ถือว่าคุณภาพโอเคอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนที่ชอบรองเท้าแบบที่เป็นหนังแท้อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นตัวรองที่ราคาไม่แรงมากอะไรเงี้ย ราคานี้ก็สมเหตุสมผลอยู่ครับ อีกอันนึงที่จะแนะนำก็คือ อันนี้ครับ ลอตโต้ อันนี้จะบอกว่ามัน ราคาแบบ <laughs> ถูกเวอร์ อันนี้เหมาะสำหรับที่แบบคนงบน้อยนะครับ แต่ถามว่า feeling มันจะเหมือนยี่ห้อใหญ่ไหมก็ถามว่ามันก็คงไม่เหมือนนะ เพราะว่ามันก็จะมีบางส่วนที่เขาจะไม่ได้ใส่เต็มเหมือนยี่ห้อท็อปๆอะครับ แต่ถามว่าคนเนี้ย อันเนี้ยก็เป็นรองเท้าหนังแท้ที่เหมาะ เดี๋ยว <laughs> มันจะไม่มันจะ มันเดี๋ยวพูดผิด มันจะไม่เหมือนกับหนังแท้ครับ มันก็จะเป็นแบบ หนังสังเคราะห์ แล้วก็อาจจะมีความนุ่มแบบ คล้ายๆหนังแท้อยู่แต่มันก็โอเคอ่ะ ก็ใส่ได้โอเคอยู่ครับ ถ้าแบบ เพื่อนที่ต้องการรองเท้าที่ราคาไม่แรงมากนะครับ แต่ก็ใส่ได้โอเคเนี่ย รุ่นนี้ก็ลอตโต้เนี่ย ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันสำหรับซื้อตอนนี้ แต่ถ้าใครอยากได้ feeling แบบหนังแท้จริงๆอะไรเงี้ย ก็ซื้อ adidas Nike ไปแล้วก็ น่าจะ ได้ feeling แบบหนังแท้มากกว่านะครับ โอเค ต่อไป สำหรับคนที่ชอบPredator ครับ อันนี้มีคนถามมาเยอะมากเรื่อง Predator ตัวรองเนี่ย 20.2 เนี่ย เพราะว่า 20.2 ตัวรองมันจะไม่หุ้มข้อใช่ไหมครับ มันจะเป็นแค่ ตัวข้อสั้นแบบนี้ครับ ราคาตอนนี้ก็ครึ่งเกือบก็โอเคอยู่นะ ราคาตอนนี้ถือว่าคุ้มมากเลยสำหรับคนที่ต้องการจะถอย Predator ตัวรองนะครับ นี่ครับ ให้ดูก่อน นี่ครับ Predator ตัวรองตัวเนี้ย ราคาตอนนี้ก็ถือว่าลดลงมาแบบว่า หลายๆคนก็สามารถซื้อได้เพราะว่าเดี๋ยวสนามบอลเขาจะเปิดใช่ไหม ประมาณน่าจะวันที่15 16นะ เดี๋ยวลองติดตามข่าวดูแล้วกันเพราะว่า หลายๆคนก็ต้องการซื้อรองเท้าที่แบบว่าไปลองซ้อมไปลอง เล่นฟุตบอลเพื่อ เคาะสนิมบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็พัฒนาทักษะ skill ช่วงที่เก็บตัวมานานอะไรเงี้ยครับ สำหรับ Predator ตัวรองเนี่ยครับ ความแตกต่างจากรุ่นท็อปใช่ไหมครับ หนังมันจะเป็นก็ หนังสังเคราะห์ครับ แต่มันจะไม่แบบมันจะความกระชับนุ่มอะไรเงี้ยมันก็จะมีความกระด้างมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ตัว spike หรือว่าตัวปุ่มหนามเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับตัวท็อป แต่มันก็จะไม่หนาเท่าตัวท็อปครับ <laughs> สะอึก แล้วก็หนามมันก็จะไม่เยอะเท่ากับตัวท็อปแค่นั้นเองครับ นี่ครับ ดูหนังด้านหน้าครับ เนี่ย แต่ถ้าว่าหนาไอตัว spike หรือหนามเนี่ยใช้ในการปั่นได้โอเคไหมก็ถือว่าโอเคอยู่ครับจากที่ผมลองใส่แล้วก็มันก็มีความกระชับได้ดีนะครับ คนเท้ากว้างก็ใส่ได้นะครับรุ่นนี้ครับแล้วก็อาจจะต้องแบบ แต่อาจจะรู้สึก คับๆนิดหน่อยนะตอนแรกแต่ก็แบบ เราก็ใส่ไป warm ๆอะไรเงี้ยให้หนังมันเกิดการ ขยายตัวอะไรนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีแบบเราซื้อมาใหม่ๆอย่างเงี้ยหนังมันจะมีความแข็งอยู่ครับ Adidas Predator แล้วก็ Adidas Predator 20.2 เนี่ยก็ถือว่าราคาถ้าซื้อตอนเนี้ยที่เป็นตัวรองนะครับก็ คุ้มอยู่ครับตอนนี้ครับ โอเคไปดูตัวต่อไป ตัวต่อไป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 ที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็คือ Nike Phantom เป็นตระกูล Phantom แล้วกัน ตระกูล Phantom ก็เริ่มจาก Phantom ไม่ใช่ Venom Vision ก็แล้วกัน Vision Academy นะครับ โอเคเนี่ยครับ Vision Academy ราคาเห็นไหม ราคาก็ลดลงมาพอสมควรเลยครับเหลือ 2,000 กว่าบาทนะ อันนี้เหมาะสำหรับ คนที่ เด็กวัยรุ่นฝึกซ้อมบอลทุกๆวันนะครับแล้วก็พื้นปุ่มมันก็เป็น FG เล่นได้ทั้งหญ้าจริงและหญ้าเทียมนะครับ แล้วก็ตัว upper เนี่ย มันก็จะเป็นโครงตะข่ายใช่ไหมครับและเคลือบด้วยซิลิโคนบางๆแต่ถามว่าไอตัว ความนุ่มสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยมันจะเท่ากับตัวท็อปหรือตัวรองไหมก็ไม่เหมือนครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว 3 ตัวเวอร์ชัน3 ก็คือตัวท็อปมันก็จะเป็น Elite นะครับ ตัวรองมันก็จะเป็น Pro นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Academy ก็เป็นเวอร์ชัน3 เวอร์ชัน3 สิ่งที่มันลดหลั่นจากตัวท็อปกับตัวรองก็คือ โครงผ้าตะข่ายเนี่ย มันก็จะ มีความกระด้างอยู่ครับ ไม่ยืดหยุ่นเท่ากับตัวท็อปครับ แล้วก็ตัวตรงหุ้มข้อเนี่ยก็จะเป็นผ้าถุงเท้า ที่มีความบางครับ ไม่เหมือนกับตัวท็อปที่มีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความ แบบ อะไรเงี้ยหนามากกว่าครับ ตรงนี้คือนี่สิ่งที่ข้อแตกต่างจากตัวท็อป แต่ถามว่าความคุ้มค่าของตัว Academy ตัวนี้ก็ถือว่าคนที่ใส่ฝึกซ้อมทุกวันอะไรอย่างเงี้ย Nike Phantom Vision 2 เนี่ยก็ถือว่าราคาแล้วก็ ซื้อตอนนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ แล้วก็สีสัน ที่เขามีให้ก็ มีสีดำ แล้วก็สีแดงดำมาที่แล้ว แล้วก็สีล่าสุดน่าจะเป็นสีขาวนะครับ เพื่อนที่ คนที่ เท้ากว้างหรือเปล่าสำหรับรุ่นนี้ สิ่งคนเท้ากว้างใส่รุ่นนี้ก็ใส่ยากอยู่นะ ยิ่งคนที่เท้าใหญ่ๆอ่ะ ใส่ Phantom Vision 2 เนี่ย เวลาใส่มันจะยากครับ ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ แต่ใส่ตอนใส่เนี่ยมันต้องแง้มออกมาแบบ มันจะทำให้ถุงเท้าตรงข้อเนี่ยฉีกออกไปอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยที่ความยากลำบากในการใส่ตรงเนี้ยครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเสียหายให้ผ้าถุงเท้าเนี่ยมันฉีกขาดออกไปได้ครับ ตรงนี้ก็ต้องระวัง แต่สำหรับคนเท้าแบบเท้าที่เรียวอย่างเงี้ย ก็ใส่ได้สบายอยู่แล้วครับ อันนี้ก็คนที่ เหมาะแหละคนที่แบบชอบเปิดบอลชอบเป็นสาย control อะไรเงี้ย ชอบแบบคุมเกมแดนกลางอะไรเงี้ย ก็ได้งานปีกก็เล่นก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ดูรวมแล้วรุ่น Academy เนี่ยก็ ถือว่าก็เป็นรองเท้าที่ใส่แบบ ลองเล่นหลายๆตำแหน่งดูครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่แบบทดลองการเล่นในหลายๆสไตล์กันไปนะครับ ก็ สำหรับ Phantom Vision 2 ก็ ข้อมูลที่จะแนะนำเพื่อนก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ Phantom Venom ครับ เห็นไหมครับ ราคาโหดมากเลยครับ Phantom Venom Academy นะครับ ก็ หลักๆ โดยรวม ก็เหมือนกับที่ผมอธิบายไปใน กับ Phantom Vision นะครับ ก็คือก็จะเหมาะกับคนที่ฝึกซ้อมฟุตบอลทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปุ่มเนี่ย แต่ปุ่มมันจะแตกต่างนะครับ ตัว Phantom Venom เนี่ยปุ่มพื้นปุ่มจะเป็น FG ครับ แต่ถามว่าใส่หญ้าเทียมได้ไหม ใส่ได้แต่ มันอาจจะมีการหักง่ายกว่าตัวที่เป็นปุ่ม MG ครับ เพราะว่าปุ่มมันจะออกแบบ เดี๋ยวให้ดูปุ่มดีกว่า โอเคเนี่ย ปุ่มมันจะทรงแบบ ค่อนข้างเป็นแบบ เป็นเส้นบางๆครับ ซึ่งเวลาเราเคลื่อนไหวในหญ้าเทียมอ่ะมันจะชะงักติดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอใส่ไปนานๆเนี่ยมันก็เกิดจากการบิดงอเกิดขึ้นอะไรเงี้ยยิ่งพื้นหญ้าเทียมร้อนๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีการบิดงอเกิดขึ้นได้ง่ายครับอันนี้ก็ต้องระวังแต่ถามว่าใส่ หญ้าจริงก็ใส่สบายเลยครับแล้วก็เกาะติดหญ้าพื้นได้ดีเหมือนกันครับสำหรับ Phantom Venom ตัวนี้ครับ ราคาเพื่อนก็จะเห็นแล้วว่าราคามันลดแรงมากเลยครับ ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ ไม่ครึ่งต่อครึ่งเนี่ยแบบหลายเปอร์เซ็นต์อยู่เนี่ยเหลือ 1,800 อ่ะ แต่รุ่นนี้ผมจะบอกไว้ก่อนอย่างหนึ่งก็คือคนที่เท้ากว้างอ่ะใส่ยากมากรุ่นนี้นะครับ แล้วก็จะบีบมากเพราะว่าตัว Academy เนี่ย มันค่อนข้างที่จะแบบยังไงอะ หนังมันจะแบบมีความแข็งกระด้างมากกว่าตัวท็อปครับตัวท็อปนี่แบบหนังมันจะยืดหยุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้ดีนะครับแล้วก็ตัวฟองน้ำที่เป็นลิ้นตรงเนี้ยมันก็จะมีความหนาอยู่พอสมควรครับ แล้วก็เชือกที่ให้มาก็ มันก็จะสั้นๆนิดนึงครับ รองเท้ารุ่นนี้ผมก็มีคลิปรีวิวแล้วก็อยู่ ในช่องอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองไปหาดูได้นะครับ ผมก็รีวิว Phantom Academy ไปแล้วนะครับรุ่นที่Heartbeat ใส่ไปเนี่ยก็คือเคยรีวิวรุ่นนี้ไปแล้วครับก็ประมาณนี้ <coughs> มีอะไรดีกว่า แถบใช่แถบปั่นมันก็จะไม่เหมือนตัวท็อปครับแถบปั่นมันก็จะ เป็นแค่ texture บางๆแค่นั้นเองครับตัวข้างเท้าด้านในครับมันจะไม่เป็นแถบยางเหมือนตัวท็อปแค่นั้นเองครับแต่แน่นอนมันเป็นรองเท้าสำหรับฝึกซ้อม ในทุกๆวันนะครับคุณภาพมันก็จะ รับ แรงเตะอะไรของเราอย่างเงี้ยก็ได้ความทนทานในการใช้งานอ่ะก็ถือว่าได้โอเคพอสมควรครับตัวนี้ครับ โอเคก็ น่าจะหมดแล้วนะ ก็วันนี้ก็ นี่ครับรองเท้าที่จะแนะนำในวันนี้ นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือMercurial Academy ใช่ Mercurial Academy แถมให้อันหนึ่ง Mercurial Academy ก็ลดลงมาเยอะเหมือนกันนะครับถ้าใครจะสนใครอยากจะซื้อตอนนี้นะครับ Mercurial Academy ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ เป็นตัว Academy ตัว 3 ก็จริงแต่ว่าคุณภาพก็ถือว่าใส่ได้โอเคพอสมควรครับเป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ พื้นผิวบางครับถึงแม้จะเป็นหนังสังเคราะห์ก็ตาม แล้วก็ เด็กวัยรุ่นหลายๆคนเนี่ยก็เป็นที่นิยมมากๆเลยสำหรับ Mercurial Vapor 13 นะครับแต่ก็ ไม่แนะนำสำหรับคนที่เท้ากว้างมากๆคนที่เท้าใหญ่นะครับก็จะใส่ยากแล้วก็ทรมานในการเตะฟุตบอลนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับพื้นปุ่มก็เป็นพื้นปุ่มแบบ FG เอ้ยไม่ใช่พื้นปุ่ม MG โทษครับพูดผิดครับเป็น MG นะครับใส่ได้ทั้งหญ้าจริงและหญ้าเทียมครับ ซึ่งถามว่าราคาตอนนี้ที่ลงมาเนี่ย หลายๆเว็บไซต์ก็กระหน่ำ summer sale กันมากเลยสำหรับ Mercurial Vapor 13 รุ่น Academy ครับ ก็ถือว่า ใครที่เล็งๆเอาไว้ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ ไม่เฉพาะเว็บไซต์นี้ครับ เว็บไซต์อื่นก็ไปลองหาดูราคาที่เพื่อนๆถูกใจกันได้ครับ โอเคสำหรับ จบ นะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามชมไลฟ์กันมา แล้วก็เดี๋ยวเราจะถ้าใครฟังไม่ทันนะครับสำหรับ รองเท้าตัวรองที่ซื้อแล้วคุ้มในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดซอย ให้เหลือสั้นๆนะครับ ให้ได้